ช่วงแลหน้าประเทศไทย
สวัสดีครับคุณมัณฑนาครับ
<laughs> สวัสดีค่ะคุณประเมศแล้วก็ท่านผู้ฟังเรียกชื่อจริงไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่นะ
ครับ <laughs> พอดีมาเป็นทางการหน่อยครับเพราะ120วันมาคะ120วัน <laughs> เอ้า ว่าอะไรครับพี่หนูนา แม่ม็อบรู้สึกว่ารอบสัปดาห์ที่ผ่านมานี่เข้มข้นขึ้นนะเข้มข้นขึ้นมาขมขึ้น
ก็เป็นธรรมดาตามสภาว
หวานขึ้นมันขึ้น
ะวิกฤตของสถานการณ์เพราะว่า จาก ช่วงการ พูดง่ายๆว่าเดือนแรกของการต้องเผชิญกับภาวะวิกฤตเยอะๆแล้วก็ ประกาศ ล็อกดาวน์ตอนนั้นที่มีการผิดพลาดกันช่วงสงกรานต์ ก่อนสงกรานต์ช่วง ปลายมีนาใช่ไหมแล้วก็
ครับ
เวลามันก็ล่วงเลยมาประมาณ3 เดือนก็ปรากฏว่ารอบนั้น จากเว็บนั้นจาก การเคลื่อนย้าย ผู้คนก็คือเคลื่อนย้ายการติดเชื้อโรคอ่ะแล้วมันก็ควบคุมไม่ได้3 เดือนแล้วก็ยังควบคุมไม่ได้แล้วปรากฏว่ามาในรอบนี้ก็ยิ่งมีความผิดพลาดในเรื่องของการ บริหารจัดการวัคซีนอีก มันไม่เท่าทันกับการกลายพันธุ์ของโรคเชื้อโรคเนี่ยนะเขากลายพันธุ์จะเกินว่ากลายว่าตอนนี้ ตัวเลขก็พุ่งทะยานไปตามที่เคยเกริ่นไว้เรียบร้อยแล้วตามที่ผู้เชี่ยวชาญทางด้านการแพทย์ทั้งหลายแหล่วิเคราะห์วิจารณ์เอาไว้ แล้วก็
ครับ
มันก็เข้าสู่เวฟ 4น่าจะอย่างเป็นทางการละ ทีนี้สัปดาห์นี้จะเป็น7วันอันตรายของการที่หลังจากที่ศบคได้ออกข้อกำหนดในการ
โอ้โห
ปิดล็อกแคมป์คนงาน ต่างๆแล้วก็เกิดมีการพึ่งแตกรัง กระจายเชื้อโรคไปสู่ต่างจังหวัดคุณหมอก็ ท่านผู้ฟังก็คงติดตามแล้วว่าตัวเลขจากจังหวัดที่ปลอดจากการ ติดเชื้อแพร่กระจายมาติดต่อต่อเนื่องหลายวัน
ครับ
ก็ลดลงอย่างฮวบฮาบ <laughs> จากเดิมมี50กว่าจังหวัดก็เลยกลายเป็นสวิงข้างเลยว่า ไปติดเชื้อเพิ่มขึ้น62จังหวัดเหลือเพียง3จังหวัดใช่ไหมคุณประเมศที่ยัง
ครับ
การติดเชื้ออย่างน้อย
ตะกี้ผมไล่ดูเหลือจังหวัดเดียวนะ
จังหวัดเดียวแล้วล่าสุดนั่น
ข้อมูล เหลือลำพูนนะเหลือลำพูนนะปกติมีชัยนาทกับหนองบัวลำพูฮะเหลือลำพูน
แล้วก็ แสดงว่าก็พอเมื่อตัวเลขสะสมมาเรื่อยๆก็มันก็จะเขมือบไปจนทั่วประเทศแล้วแหละทำให้ประเทศไทยต้องก้าวสู่
แต่กี้ไล่ดูเมื่อกี้ ครับ
สภาวะที่เรียกว่าเผชิญหน้ากับเวฟ 4แล้วเวฟที่ 4เนี่ยบังเอิญว่าเป็นตัวที่ร้ายกาจขึ้นไงคุณประเวศโดยเฉพาะในกรุงเทพมหานครเนี่ย เนื่องจากว่ามันเป็นปราการเมืองใหญ่ไงแล้วก็เป็นเมืองหลวงเป็นศูนย์กลางรวบรวมของผู้คนแล้วก็ ศูนย์กลางทางเศรษฐกิจกิจกรรมทางเศรษฐกิจทั้งหลายชีวิตมันหมุนเวียนอยู่ในเนี้ย และที่สำคัญคุณประเมศนายกรัฐมนตรีและสบคเนี่ยก็
ครับ
เน้นย้ำแต่เรื่องของการซีลหรือจะปิดการเคลื่อนย้ายของ ผู้คนแล้วก็เหมือนกับเป็นตู้ เก็บเชื้อโรคไว้ในตัวในเชื้อในตัวอยู่แต่ละคนเนี่ยนะ บางคนก็ไม่มีแสดงอาการถูกไหมเพราะฉะนั้น
อืม
ซีลแต่คนงานแต่คุณไม่ได้พูดถึงชุมชนอย่างจริงจังเลยนะ หลังจากที่โมเดลที่คลองเตยเนี่ย
ครับ
มันก็สงบลงชั่วคราวแต่ปรากฏว่า สภาพความเป็นอยู่ที่แท้จริงเนี่ยในชุมชนต่างๆในกรุงเทพมหานคร มันมีหลายพันแห่งไม่ต่ำกว่า เอาอย่างที่เป็นทางการเนี่ยมัน 2,000 กว่าใช่ไหมแต่ถ้านับกันจริงๆจังมันเกือบ 5,000 ประเภท ชุมชนที่เป็นลักษณะของการ บุกรุก หรือว่าไปแฝงอยู่ในพื้นที่ต่างๆอย่างไม่ถูกต้อง
โอ้โห
แล้วก็ประเภทขัดกฎหมายเลยเนี่ย ตรงนี้คุณไม่ได้มีแผนในการบริหารจัดการที่แท้จริงเพราะว่าคุณหมอคุณนึกสิว่าที่อยู่กันในสภาพแบบชุมชนแออัดเนี่ย
ครับ
มันก็เป็นประกอบไปด้วยประชากรที่หาเช้ากินค่ำ ไม่ใช่หาเช้ากินค่ำแล้วปัจจุบันนี้พัฒนา ถ้าติดตามในโลกโซเชียลจะบอกว่าหาเดี๋ยวนี้กินเดี๋ยวนี้อ่ะ เป็นอย่างเงี้ยประเภทที่ส่งของ
ภาพออกเลยครับ
วิ่งอ อกไป ส่งอาหารไปทำงานบริการเสร็จแล้วเขาก็ต้องกลับมานอนพักอยู่ในบ้านที่หนึ่งห้องเช่า จะเรียกว่าเป็นบ้านหลังเลยหนึ่งห้องเช่าอยู่กันเป็นครอบเป็นครัวเนี่ยแล้วมันไม่มีทางเลยที่จะไม่ติดกัน
ครับ
มันก็ไม่มีการที่จะดูแล support ว่าถ้าให้อยู่ในบ้าน กักตัวเอง แล้วเขาจะเอาอะไรกินนะใช่ไหม ตรงเนี้ยมันก็ไม่ได้มีการดูแลตรงนี้เพราะฉะนั้นมันก็ห้ามไม่ได้หรอกที่ไปผู้คนที่จะต้อง
ก็ไม่มีอะไรกินอีก
ออกไปแสวงหา รายได้ หาเงินที่จะเจียดเงินซื้อข้าวกินไปประทังชีวิตไปวันๆเนี่ยตรงเนี้ยมันก็ไม่แลเห็นที่จะ มีมาตรการที่จะช่วยเหลือหรือว่าจะบล็อกเขาเนี่ยคุณก็ต้อง ไม่ใช่คนมันขังอยู่ในบ้านมันกินอากาศหายใจอย่างเดียวไม่ได้นี่ใช่ไหมคุณบอกเราไม่ใช่พืชพลูด่างหรือว่าต้นอะไรตอนนี้ที่กำลังฮิตกันอยู่
ต้
พืชอากาศพืช
องรับประทานอาหารนะต้องดำรงชีพด้วยการกินด้วยครับ
อะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยมันทำแบบนั้นไม่ได้ไงคุณเปิดแม่เพราะฉะนั้นแล้วเตรียมใจถึงได้บอกว่ากระแส การขับไล่ผู้นำรัฐบาลอย่างพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่มีแคมเปญกู้หน้าที่ว่าจะไม่ให้เสียหน้าทางการบริหารจัดการยังไงก็ต้องประกาศว่า120 วันฉันจะเปิดประเทศให้ได้แล้วก็
ครับ
ดันทุรังเปิดภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ไปเป็นตัวอย่างแล้วก็แลเห็นอยู่มันก็นำมาซึ่งคะแนนนิยมไม่ค่อยกระเตื้องอะนะมีแต่กระแสดราม่าเนี่ยคุณปรเมศคุณเห็นไหมที่
เห็นเงี้ย
มันเปรียบเปรยมีคนเปรียบเปรยเหมือนกับยิ่งกว่าขี่ช้างจับตั๊กแตนไอ้งบที่ทำอีเวนต์หอบ พาพลพรรคนายกและคณะรัฐมนตรีหนีประชุมสภาหนีกระทู้หนีญัตติด่วนในสภาที่5พรรคการเมือง แม้กระทั่งเป็นพรรคภูมิใจไทยที่เป็นพรรคร่วมรัฐบาลอยู่ด้วยก็นำเสนอเพราะเห็นแล้วว่าถ้าจะต้องให้ประชาชนแบกรับชีวิต เผชิญชะตากรรมแบบที่ไร้ซึ่งความหวังจากมาตรการของรัฐเนี่ยก็ควรจะใช้เวทีสภาที่ยังหลงเหลืออยู่กับสภาพที่ คนอาจจะ ยังไม่ลืมนะว่ามีสภาอยู่มีผู้แทนราษฎรที่เลือกเข้าไปอยู่เนี่ย่
มีอยู ที่ล่มไปเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาไงมีอยู่
แต่ว่ามันกลับใช้เวทีสภาเนี่ยเป็นที่แก้ปัญหาให้ชาวบ้านไม่ได้
ครับ
กระทู้เนี่ยนายกรัฐมนตรีก็มอบให้รัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องไอ้รัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องก็ติดคณะ ไปร่วมในมหกรรมอีเวนต์เปิดภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์กันแล้วก็มีภาพที่ขัดแย้งกับสภาวะอารมณ์ของผู้คนในบ้านในเมืองก็คือ คณะรัฐมนตรีก็ไปนั่งชิลๆอยู่ริมทะเลภูเก็ตก็โดนผู้คนประณามหยามเหยียดผู้แทนราษฎรก็เอาไปเปรียบเปรยว่า ไม่รู้ร้อนรู้หนาวกับความทุกข์ยากแสนเข็ญของประชาชนยังไปนั่งชิลๆตามภาษาวัยรุ่นเขาบอกไปนั่งโง่ๆอยู่ริมทะเล แล้วก็มีภาพการ์ตูนล้อกันอยู่เบื้องหลังว่าเบื้องหลังโต๊ะอาหารที่ก็คณะรัฐมนตรีผู้นำของเราและรัฐมนตรีก็ไม่ได้สวม หน้ากากอนามัยนะก็นั่งกินข้าวดื่มไวน์ดื่มอะไรกันผ่อนคลายแล้วก็ด้านหลังก็เป็นภาพที่คนมาเขียนล้อว่าเป็นซากศพ ของผู้คนที่ต้องเสียชีวิตทั้งจากโควิดโดยตรงแล้วก็พิษภัยจาก เศรษฐกิจโควิดทั้งฆ่าตัวตายตามสถิติที่มีการเอ่ยอ้างกันในสภาว่า90 นาทีต่อ1ศพ เป็นสถิติใหม่ในรอบ 20 ปีของ ประวัติศาสตร์ชาติไทยเหมือนกับว่ารัฐบาล มีการถูกเปรียบเปรยนะคุณปราเมศว่าท่านผู้นำของเราเนี่ยมาจากทหารอาชีพเพราะนั้นในเรื่องของการที่สูญเสียกำลังพลเปรียบเหมือนกับการที่ประชาชน ล้มตายกันเป็นใบไม้ร่วงอยู่ในขณะนี้ก็เป็นเรื่องปกติในทางยุทธการหรือเปล่าคือกำลังพลที่สูญเสียไปก็ แทงศูนย์แทนจำหน่ายแล้วก็เอาเปิด รับสมัครหรือว่าไปดึงสั่งการเอากำลังเสริมเข้ามาทดแทนในอัตราเดิมก็เหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นอันนี้ถูกเปรียบเปรยนะว่า เรามีผู้นำมาจากภาคนั้นน่ะอาจจะหัวจิตหัวใจ ไม่ได้ มีความลึกซึ้งหรือว่าจะละเอียดอ่อนกับการที่ต้องสูญเสียผู้คนไปในเวลานี้นี่อันนี้ที่
ครับ
ถูกกระแสเชิงลบกดดันแล้วก็พูดง่ายๆนะคุณปรเมศคุณจะทำอะไรก็ผิดนะนายกตอนเนี้ยไอ้พูดนะจ๊ะนะจ๊ะผิด
โอ้ย
ผิดที่ผิดเวลามาพูดแล้วก็หยอกล้อกับสื่อมวลชนหัวเราะหัวไข้หัวเราะเริงร่าก็ถูกคุณสสฝ่ายค้าน และซึ่งพูดและตรงใจกับประชาชนข้างนอกด้วยอ่ะพูดแบบในเชิงว่าคุณยังมีอารมณ์ไปหัวเราะหัวไข้เริงร่า หัวเราะต่อกระซิกกันอยู่ท่ามกลาง รอยเลือดและคราบน้ำตาเสียงพี่น้องประชาชนร่ำไห้ สูญเสียทั้งชีวิตสูญเสียญาติคนที่รักสูญเสียสมาชีพสูญเสียการดำรงชีวิตแบบมีสวัสดิภาพและความปลอดภัยตามมาตรฐานที่กำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญฉบับ อดีตคสช.ปลุกปั้นไว้เนี่ยนะปี 60 เนี่ยก็ยังหาไม่ได้แล้วในปัจจุบันเนี่ยเพราะฉะนั้น
ครับ
เป็นธรรมดาเนอะคุณปรเมศ และท่านผู้ฟังที่คลื่นกระแส
แม่
บ่าเรื่องของการขับไล่มันก็เลยกลับมารวมตัวกันเป็นแม่น้ำร้อยสายก็อย่างที่แลเห็น
แม่น้ำร้อยสายเลย
ถูกเพราะว่าอ้าวกลุ่มคนกลางคืนก็มีส้นสูงสีแดงไปหน้าทำเนียบแล้วเมื่อสัปดาห์ที่แล้วกลุ่มคนที่เขาไปเปิดท้ายขายของก็ในเมื่อรัฐบาลไม่มีช่องทางที่จะส่งเสริมให้
ใช่
ผู้คนที่กำลังลำบากทำมาหากินเนี่ยก็เขาก็เลยไปเปิดท้ายขายของ ในเป็นเชิงสัญลักษณ์ประชดประชันไล่รัฐบาลบอมไหมแม้แต่จะต้องเจอกับพายุฝนกระหน่ำ
ครับ
ก็ยังไม่ถอยแสดงถึงความมุ่งมั่นในการที่จะไล่นะแล้วเมื่อวานสดๆร้อนๆก็มีขบวน
อืม ครับ
ใครอ่ะ บีบแตรไล่นายกเป็นขบวนทัวร์ของสมบัติทัวร์บก.
สมบัติทัวร์สมบัติทัวร์
ลายจุดที่
อืม
นั่นแหละเป็นการประท้วงแบบจริงๆก็เป็นสากลนะการบีบแตรไล่กระพริบแตรไล่หรือแม้ว่าจะวิวัฒนาการเป็นขับรถออกไปตามสี่แยกบนถนนต่างๆเราจะไป ประท้วงในเชิงสัญลักษณ์ว่าไม่ยอมรับไม่ อะไรกับรัฐบาลนี้แล้วเนี่ยมันก็จะมีเพิ่มมากขึ้นแต่ถามว่าจะทำอะไรรัฐบาลนี้ภาย
ครับ
ได้ในเดือน2เดือน3เดือนคงไม่เพราะฉะนั้น
อืม
เนื่องจากว่า เขามี backup ที่เข้มแข็งไม่ว่าจะเป็น สายการปกครองเรื่องกองทัพตราบใดที่ยังเป็นหนึ่งเดียวกับพี่น้องสามปอที่สืบทอดมาจากอดีตคสช.เนี่ย ก็ พลพรรครัฐบาลก็คงจะหวังใจได้ยังใจเย็นได้ว่ายังไม่มีใครมาทำอะไรฉันได้ง่ายๆนะแต่ทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย
ยากที่หลุดจากตำแหน่ง ครับ
วิกฤตศรัทธาเนี่ยคุณปรเมศวิกฤตศรัทธามา
เริ่มถูกตั้งคำถามกันเยอะมาก
ถ้าจะ ถูกตั้งคำถามเยอะโดยเฉพาะจากบุคลากรทางการแพทย์ที่ต้องยอมรับว่ามี power มี พละกำลังในทางสังคมและทางความน่าเชื่อถือศรัทธาด้วยนะเริ่มตั้งคำถามกับนายกรัฐมนตรีแล้วคณะผู้รับผิดชอบวัคซีนแล้วไง มันจะมีการรวมตัวเปิดแคมเปญกันมาเนี่ยโดยบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยป่านนี้ยอดทะลุไปกี่แสนแสนกว่าแสนแก่แล้วมั้งที่
เป็นแสนกว่าแล้วครับครับ
เรียก ร้องให้รัฐบาลต้องรีบ ก็เห็นกระบวนการอยู่เห็นกระบวนท่าอยู่ก็ไฟล้นก้นอยู่นะองค์การเภสัชกรรมที่เป็นคนต้องรับหน้าเสือในการเป็นตัวแทนในการสั่งนำเข้าวัคซีนทางเลือกมาเนี่ย ทั้งที่ว่าบุคลากรด่านหน้าเองเนี่ยก็มันแลเห็นแล้วว่าไอ้รัฐบาลที่ ไอ้วัคซีนที่รัฐบาลเป็นภาคบังคับไปให้บุคลากรด่านหน้าเนี่ยก็สะท้อนแล้วว่า2เข็มมันก็ยัง อันตรายไม่ได้บอกว่า2เข็มของซีโนแวคแล้วจะป้องกันการติดเชื้อไม่ว่าวัคซีนใดก็ป้องกันไม่ได้แต่อย่างน้อยต้องทำให้อาการมันไม่หนักแต่นี่ก็เราก็สูญเสียบุคลากรทางการแพทย์ไปแล้วไม่น้อย ที่บอกว่า ตายแน่ๆเนี่ย4รายจากเมษาจนถึงปัจจุบันแล้วที่ยังอยู่ใน ICU เองเป็นคุณหมอเองอะไรเองก็หลายสิบรายอยู่เนี่ยมันก็สะท้อนความไม่เชื่อมั่นแล้วนะเพราะฉะนั้นถึงได้เสียงอื้ออึงไปด้วยเสียงที่บอกคุณต้องเปิดให้นำเข้ามาสิไฟเซอร์
ครับ
โมเดอร์นาหรือวัคซีนอีกหลายๆชื่อที่ยังเป็นทางเลือกที่มันคุณภาพเกรดดี พอที่จะรับมือกับ ไอไวรัสกลายพันธุ์ตัวร้ายซึ่งตอนนี้หมอยงเองก็พูดยอมรับแล้วนี่ว่าในกรุงเทพมหานครเนี่ย 70% ตอนนี้ที่ตัวเลขมันพุ่งออกมามากมายก่ายกองเนี่ยก็เพราะมันเป็นตัวเดลต้า
มาแล้ว มาแล้ว
ตัว
ครับ
เชื้อจากอินเดียใช่ไหมที่ว่า มัน
ใช่เลย ติดง่ายติดคล่องต้องเดลต้านี่แหละฮะ
ทนทานแพร่เร็ว อากา
กลัวน่ากลัวมาก
รมันหนักมากขึ้นด้วยเนี่ยตรงเนี้ยแล้ว กว่าโควิดจะมาเดือนตุลากว่าวัคซีนตัวดีๆจะเข้ามาเดือนตุลาเนี่ยสิงหาเนี่ยมันจะเท่าทันกับสถานการณ์ไหมก็ถึงได้บอกว่าเป็นที่จับตากันแล้วว่าระหว่าง120วันเปิดประเทศตามนโยบายของ
ครับ
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากับ120วันตามที่ เพนกวินเป็นตัวแทนออกมา ขู่อยู่เนี่ยนะว่า ผู้นำของเราอาจจะไม่มีประเทศให้อยู่เนี่ยเขาว่าไม่มีประเทศให้อยู่นั่นหมายถึงอาจจะหมายถึงว่าประเทศ
จากตำแหน่ง
ความล่มสลายนะคุณหมอ
โอ
ถึงเวลานั้
้ครับ
นคุณหลับตาที่ว่าถ้าประชากรเนี่ยมีติดเชื้อเป็นหลักหมื่นไม่ใช่หลัก 6,000 5,000 ไปปลายอย่างที่ออกมาทุกวันนี้แล้วยอดผู้เสียชีวิตเกิดมันเด้งขึ้นมาจาก2หน่วยที่กดเอาไว้เนี่ยกลายเป็นหลักร้อยหลักพันเนี่ยมันจะกลายเป็นสภาพประเทศไทยเข้าใกล้สภาพที่จะเป็นอะไรอะ
ครับ
มนุษย์ซอมบี้อะ Hacking Dead น่ะตามนี่เป็นภาพยนตร์มาเนี่ย
โอ้โหเดินอย่างนั้นเลยเหรอ เดินกระดงกระดงกันเลยเหรอฮะ
เดินเป็นซอมบี้กัน บนท้องถนนเนี่ยแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นอันนี้เราจินตนาการว่าประเมินว่าถ้าภาพในอนาคตมันจะเกิดขึ้น
ครับ
ในสภาพนั้นเนี่ย รัฐบาลที่ว่าอยู่มา7 ปีแล้วเนี่ย จะมี แนวทางในการตั้งรับวิกฤตตรงนี้อย่างไรมันยิ่งกว่าระเบิดเวลาอีกนะมันไม่ใช่ระเบิดเวลามันเหมือนคล้ายๆกับอะไรมหาปรมาณูเลยก็ว่าได้ที่จะ ให้มันเกิดสภาพปัญหาเพราะฉะนั้นนอกเหนือจากกลุ่มเครือข่ายประชาชนผู้ได้รับความเดือดร้อนกลุ่มทวงถามประชาธิปไตยกลุ่ม ที่ได้รับความเดือดร้อนจากวิกฤตโควิด ในทุกมิติไม่ว่าจะเศรษฐกิจสังคมและก็กลุ่มบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยที่ถ้าเขาหมดสิ้นกับความอดทนเนี่ยถ้ากลุ่มนี้ออกมาพูดง่ายๆว่ามี action ในการนำในการกดดัน มันก็ รัฐบาลก็อาจจะที่ว่าแข็งๆอาจจะสั่นคลอนก็ได้นะเพราะว่ากลุ่มไทยเฉยเนี่ยก็เริ่มเงี่ยหูฟังอยู่นะคุณปรเมศว่า
ครับ
ที่สุดแล้วเนี่ยความขีดขั้นของความอดทนและความไม่ปลอดภัยเนี่ยเมื่อมันคืบคลานไปถึง มนุษย์ทุกคนเนี่ยนะคนไทยทุกคนถึงแต่ละบ้านเนี่ยนะ มันก็น่ากลัวว่าอาจจะต้องตัดสินใจทำอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งถึงเวลานั้นเนี่ยรัฐบาลที่ว่ามั่นอกมั่นใจเสียเหลือเกินแล้วก็เตรียมพลพรรคคือในพรรคพลังประชารัฐเนี่ยคิดแต่ในเรื่องของการเลือกตั้งที่จะมาในวันข้างหน้าคิดฝันหวานที่จะเป็น พรรคที่มาอันดับหนึ่งชิงตั๋วชิงธงในการเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยมันอาจจะไม่ถึงฝั่งฝันตรงนั้นก็ได้เพราะฉะนั้น 1 นาทีที่เหลือที่จะบอ
2 นาทีครับพี่หนูนาครับ นี่แหละฮะคือปัจจัยเสี่ยงทางการเมือง
กว่าเป็นจุดเสี่ยงในทางการเมืองแต่ในระดับเบื้องหน้านี้จุดเสี่ยงสำหรับผู้คน
ครับ
คนไทยเนี่ยเริ่มมีหมอมีอะไรหลายๆส่วนหลายๆภาคแล้วที่ให้คำเตือนแล้วก็ให้ข้อแนะนำเท่าที่จะรักษาลมหายใจและชีวิตให้กับผู้คนในบ้านในเมืองนี้ได้ก็คือเริ่มต้นจากตัวเองอาจจะต้องกัดฟันกลืนเลือด กักตัวเอง ไว้ในบ้านของตัวเองเพื่อความปลอดภัยมีคำแนะนำแล้วว่าถ้ามัน walk in ไปตรวจไม่ได้ต้องเสียค่าใช้จ่าย 3,000 กว่าบาทเนี่ยสำหรับคนที่ไม่มีรายได้ดิ ถือว่าหนักหนานะคุณปรเมศต้องสังเกตตัวเองว่าตัวเองมีไข้ไหม
ครับ อืม
ปวดเนื้อปวดตัวปวดตามข้อไหม แล้ว
ครับ
อย่าเพิ่งไปกินยา ระงับไข้มันกดอาการแล้วมันจะดูไม่ออกต้องดูว่าหายใจ ไม่เต็มอิ่มไหม
อืม
รู้สึกว่า ตัวเองเนี่ย ได้กลิ่นอยู่ไหมการรับรู้รับรสถ้าไม่ได้แล้วตรงนี้ก็ต้องหันไปใช้กับการใช้สมุนไพรฟ้าทลายโจรแต่ต้องกินให้ถูกถ้าเป็นอย่างสกัด บริสุทธิ์ก็1เม็ด
ครับ
1เม็ดต่อวันต่อมื้อใช่ไหม3มื้อก็3เม็ดแต่ถ้าคุณไม่มีจริงๆก็ต้องใช้ฟ้าทลายโจรแบบหลักสูตร เร่งรัดหรือว่าไม่เป็นทางการนักก็ต้องกินเพิ่มไปอาจจะเป็น3เม็ด ต่อ3เวลาก็กินตามข้างกล่องของ ที่ แหล่งที่คุณซื้อมาอย่างเช่นโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรเนี่ยนะแล้วก็ ห่มผ้ารักษาอนามัยให้ดีคนในบ้านเนี่ยก็ต้องห่างกันหน่อยเพราะว่าอย่าว่าแต่การที่อยู่ในบ้านอยู่ในห้องเดียวกันเนี่ยมันอากาศ
อืม
ถ้าเป็นตัวเดลต้าเนี่ยมันก็ติดกันได้โดยง่ายอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็ต้องหลีกเลี่ยงการสนทนาอันใกล้ๆกันนะเพื่อไม่ให้เสี่ยงต่อการรับเชื้อ
ครับ
ที่สุดแล้วเนี่ย ตามหลักพุทธศาสนาตนเป็นที่พึ่งแห่งตนคุณบารเมศเขาบอกเลยว่าอัตตาหิอัตโนนาโถดีที่สุดแล้วในนาทีนี้ต้องรักษาชีวิตเอาไว้ก่อนแล้ว
อืม
พยายามหลีกเลี่ยงที่จะไม่ออกไปข้างนอกถ้าโดยเฉพาะว่าติดแล้วเนี่ย
อ่ะครับ
อย่าออกไป แพร่เชื้อแล้วโดยเฉพาะตอนนี้วิกฤตไม่มีเตียง เพราะฉะนั้นรักษาตัวเองอยู่ในบ้านด้วยวิถีแบบไทยๆที่พอจะพึ่งพาตนเองได้นั่นแหละดีที่สุด
ครับผม
แล้ว ต้องจับตาดูแล้วว่าสัปดาห์หน้าแรงกดดันในเรื่องของ ความล้มเหลวในการบริหารจัดการวัคซีนเนี่ย จะเป็นผล ต่อเนื่องกลุ่มต่างๆก็จะออกมากดดันรัฐบาลเพิ่มมากยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นและถึงเวลานั้นก็ดูกันว่า ยังจะมี วิถีทางยังไงในการที่จะแก้ไขปัญหาออกมาจากฝั่งฝากฝั่งรัฐบาลไหมแล้วก็จะเท่าทันกับสถานการณ์ไหมแต่บอกได้เลยว่า ยากที่จะได้รับคะแนนนิยมกลับไป เอา 20% ของเดิมก็ยังยากลำบากแล้วคุณปรเมศ แต่ทีนี้เราก็อย่างที่ทราบว่า
ครับ
เขามีหลายปัจจัยมีหลายซับหลายซ้อนที่เป็นแผกของอำนาจที่หนุนหลังรัฐบาลชุดนี้อยู่ก็ต้อง
อืม
ทำใจนะอดทนแล้วก็ จะเปลี่ยนแปลงอะไรก็ขอให้มันยังอยู่ใน ระบบที่ยังเป็นสิ่งที่ยังพอรับได้ในกันในวิถีทางประชาธิปไตยก็ไม่อยากให้มีอะไรที่มันก้าวล้ำเกินเลยไปมากกว่านี้สำหรับวันนี้ก็ต้อง
ครับ อืม
ลาท่านผู้ฟังแล้วก็คุณปรเมศไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนสัปดาห์หน้ามีอะไรที่ ร้อนระอุร้อนแรงขึ้นในสภาจะต้องกลับนำ5 ญัตติด่วนในการหาช่องทางแก้โควิด เสนอต่อรัฐบาลก็ต้องดูนะว่าจะมีคำแนะนำอะไรออกมาอย่าง เป็นรูปธรรมบ้างหรือไม่อย่างไรก็ต้องฝาก
ครับ
เอาไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีจ้ะ